พี่โจคะต้องถามเลยว่า
ครับ
Speed Slider แบบนี้เนี่ย อันนี้เนี่ยสูงกี่ชั้นคะ
มีความสูงเท่ากับตึกเจ็ดชั้นครับ
เจ็ดชั้นเลยเหรอคะ
ใช่ครับ
โอ้โหแล้วเขามีความสูงกี่ระดับคะ
มีอยู่สองระดับครับ ด้านขวาเนี่ยจะมีความสูงน้อยกว่า
อ๋อค่ะ
สำหรับน้องที่ตัวเล็กกว่า หนึ่งร้อยสามสิบ เซนแต่ด้านซ้ายเนี่ยจะมีความสูงมากกว่านะครับสำหรับผู้ใหญ่ที่สูงเกิน
ค่ะ
หนึ่งร้อยสามสิบ เซนขึ้นไป
แต่ผู้ใหญ่เล่นอันของเด็กได้ใช่ไหมคะ
ได้ครับ
อืมอย่างนี้หลักการทำงานถ้าดูเผินๆแล้วเนี่ยมันก็หน้าตาเหมือนกับไม้ลื่นในสนามเด็กเล่นหลักการทำงานเหมือนกันไหมคะ
ใช่ครับ หลักการทำงานเหมือนกันครับ ก็คือการเปลี่ยนจากพลังงานศักย์เป็นพลังงานจลน์
อืม
นะครับ แต่ว่าข้อจำกัดของไม้ลื่นเนี่ยก็คือว่าพอไม้ลื่นเนี่ยมันไม่สามารถจะสูงขึ้นไปเรื่อยๆ
ค่ะ
เพราะว่าถ้าเกิดสูงขึ้นไปเรื่อยๆ ตัวรางที่ยาวเนี่ยมันจะมีแรงเสียดทานมากขึ้น
ก็จะยิ่งฝืดมากขึ้นอย่างเงี้ยคะ
ใช่ครับพอฝืดมากๆเนี่ยมันไม่สามารถจะลงมาให้ถึงที่สุดได้
อืม
นะครับ เพราะเสียแรงไปกับ friction ค่อนข้างเยอะ
ก็ต้องกระเถิบกระเถิบตัวลงมา
ใช่ครับ
ค่ะ
เขาก็จะพยายามมีการพัฒนา เช่นเปลี่ยนไปใช้วัสดุที่มันมีความลื่นขึ้น เช่นจากเดิมใช้เป็นไม้
ค่ะ
ก็ใช้มาใช้เป็นสแตนเลสบ้าง
อลูมิเนียมอะไรเงี้ยอ่าค่ะ
อลูมิเนียมบ้าง แต่ถึงที่สุดเนี่ยวิธีที่ดีที่สุดเนี่ยก็กลายเป็นว่าการใส่น้ำลงไปในราง
ก็เลยเกิดมาเป็นสไลเดอร์แบบนี้นั่นเองค่ะ
ใช่ครับ การเกิดของสไลเดอร์เนี่ยมันจะทำให้เกิดปฏิกิริยาตัวหนึ่งทางฟิสิกส์นะครับ
ค่ะ
เอ่อเขาเรียกว่าน้ำเนี่ยมันจะทำตัวเป็นฟิล์มบางๆ
อ๋อ
พอน้ำเป็นฟิล์มบางๆเนี่ยมันจะมีคุณสมบัติของน้ำพิเศษอยู่ข้อหนึ่งคือมันจะรับแรงกดดันได้สูงมาก
ค่ะ
อยากให้ลองคิดง่ายๆนะครับเหมือนรถยนต์เนี่ยเวลาฝนตกบนถนนทำไมถนนถึงลื่น
ค่ะ ค่ะ เออ
เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยน้ำเนี่ยมันลดรับแรงกดดันสูงไอ้ล้อรถยนต์เนี่ยเวลาฝนตกเนี่ยมันไม่สัมผัสกับพื้นหรอกมันลอยอยู่บนน้ำ
ค่ะ อ
เพราะมันกดลงไปืไม่ได้
มค่ะ
นะครับ เมื่อกดลงไปไม่ได้เนี่ยรถยนต์จึงไม่สามารถควบคุมทิศทางได้
ค่ะ
ไม่สามารถเบรกได้ ไม่สามารถมีความเร็วได้ เพื่อจะแก้ปัญหาเรื่องของฟิล์มน้ำเนี่ย
ค่ะ
เขาเลยออกแบบยางรถยนต์ให้มีดอก เปลี่ยนมาเอาน้ำเนี่ยให้วิ่งผ่านร่องยาง
ให้เข้าไปตามร่องอ๋อ
เพื่อให้ตัวดอกยางที่มันยื่นออกมาเนี่ยได้สัมผัสกับพื้น
ค่ะ
ไอ้นี่คือที่มาของยางรถยนต์
อืม
ซึ่งก็เป็นหลักการที่เราใช้กับสไลเดอร์
หลักการเดียวกัน
ก็คือใช้ตัวฟิล์มน้ำเป็นตัวแบกน้ำหนักของคน
ค่ะ
นะครับ
อืมอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญคือเสื้อผ้าเครื่องแต่งกายในการจะมาเล่นสไลเดอร์เนี่ยค่ะ
ครับ
จริงๆแล้วมันมีกำหนดไหมคะว่าการจะมาเล่นสไลเดอร์เราควรจะแต่งตัวแบบไหน
ถ้าเราใช้เสื้อผ้าที่ ดูดน้ำได้เช่นเสื้อผ้ากางเกงอะไรของเราธรรมดาเนี่ยมันจะดึงน้ำออกมานะครับ
ค่ะ สมมุติว่าใส่เอ่อน้องผู้ชายถอดเสื้อใส่กางเกงขาสั้นมาเล่นอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ ตัวฟิล์มที่อยู่ใต้เรามันจะแตกเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราเล่นสไลเดอร์เนี่ยเราจะเจ็บบ้างหรือว่ามันจะเคลื่อนมาช้าบ้างแต่ถ้าเป็นชุดว่ายน้ำเนี่ยมันจะเป็นชุดที่ไม่ดูดน้ำ
อืม ค่ะ ค่ะ
ตัวฟิล์มนี้มันจะรักษารูปได้ดีเราก็จะเล่นสไลเดอร์ได้สนุกกว่า
สาวๆ เนี่ยใส่ two piece อย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ข้างหลังมันก็จะเว้าค่อนข้างเยอะเวลาเนื้อเราไปสัมผัสกับตัวสไลเดอร์แล้วลื่นลงมาแรงๆ
ครับ
มันไม่เจ็บเหรอคะ
ก็มีบ้างนิดหน่อยครับแต่ถ้าเกิดเราเล่นท่าที่ถูกต้องคือนอนลงมาเลยเนี่ยโอกาสที่สัมผัสจะน้อย
ค่ะ เพราะฉะนั้นควรจะเล่นท่าที่ถูกต้องแล้วก็ควรจะใส่เสื้อผ้าที่ถูกต้องก็คือชุดว่ายน้ำด้วย
ครับ ใช่ครับ
แสดงว่าถ้ามาที่นี่แล้วแต่งตัวไม่ถูกต้องนี่ไม่อนุญาตให้ขึ้นเหรอคะ
ถ้าแต่งตัวผิดระเบียบคือใส่เสื้อยืดกางเกงยีนเนี่ยไม่ให้
ไม่ให้
นะครับแต่ถ้าเป็นชุดว่ายน้ำเนี่ยให้ครับผม
อืมงั้นเดี๋ยวน้องๆลองไปคิดกันดูนะคะว่าถ้าสมมติว่าน้องผู้ชายเนี่ยอายไม่กล้าใส่กางเกงว่ายน้ำตัวเดียวสวมกางเกงบ็อกเซอร์เข้าไปอีกชั้นหนึ่งแล้วเวลาเล่นสไลเดอร์ลงมาจะเกิดอะไรขึ้นลองไปคิดกันดูค่ะ